ตอนนี้ร่างแม่ก็กำลังเดินสำรวจดูว่า เทวดาเจ้าที่เจ้าทางเขาต้องการอะไร ก็นำทางให้ร่างแม่เดินไป หาจุดที่ว่า เทวดาต้องการจะให้ทำอะไร ให้ตั้งศาลหรือตั้งอะไร หรือต้องมี ตั้งเทวรูปบูชาตรงจุดไหน ให้เหมาะเหมาะกับสถานที่ เพราะทุกที่จะมีเจ้าที่เจ้าทาง แต่ที่นี่ เขาเป็นคนจีนก็เลยต้องใช้ตี่จู้ มาเป็นเจ้าที่แทน แต่บางที่ก็ไม่ใช่ เพราะตี่จู้ก็เป็นเปรียบเสมือน เอ่อ ผีบ้านผีเรือน หรือเจ้าที่ ที่บ้าน แต่เจ้าที่สถานที่ จะแตกต่างกัน อาจจะเป็นตายายหรือจะเป็นพญานาค หรือเป็นพระปู่ชัยมงคล หรือจะเป็น องค์มหาเทพ องค์เดียวหนึ่งที่ต้องการจะมาปกปักปกปักรักษา ให้สมกับบารมีของทางบ้าน นี้ให้เหมาะสม ก็คิดว่าตรงที่สถานที่เนี้ยน่าจะเหมาะกับการตั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านใดท่านหนึ่ง ที่ท่านต้องการมาปกปักรักษาแต่ทาง เจ้าของบ้านเจ้าของที่ไม่ทราบ ไม่รู้จะสื่อยังไง หรือว่าทำอะไรให้ถูก ก็เลยต้องอัญเชิญร่างของ แม่นิด ร่างขององค์แม่ให้มาสื่อ ว่าทางเจ้าของที่เนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ย ต้องทำอะไรต้องตั้งอะไร ถึงจะถูกต้อง และเหมาะสม บ้านใหญ่ออกบ้านใหญ่ใหญ่ประมาณ ประมาณ สองสาม ไร่แต่ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดูแลสถานที่ ตอนนี้แม่ร่างแม่ก็พอจะรู้แล้วว่าเออ ท่านใดต้องการจะมาให้ ปกปักรักษา ดูแลสถานที่นี้ เพื่อให้ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรือง